สาคูใส้หมู เหนียวนุบนุบนับนับ แซ่บค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดหมากกะโลงนำแน่เด้อค่ะเด้อ อิสานบ้านปายสวัสดีค่ะ สิมาเฮ็ดสาคูใส้หมูค่ะ อันเม็ดสีน้ำตาลนั่นเป็นสาคูแท้เด้อค่ะหรือว่าสาคูต้นนั่นล่ะ เม็ดสีขาวนั่นก็ เป็นมันสำปะหลังสาคูมันสำปะหลังตามท้องตลาดทั่วไปเนาะค่ะ สาคูมันสำปะหลังเฮาก็สิแช่น้ำไว้ประมาณสามสิบนาทีก่อนนะคะ บัดนี้เฮาก็สิมาตำกระเทียม เพื่อสิเอาไปเจียวทั้งกระเทียมจีนทั้งกระเทียมไทยล่ะค่ะ เจียวให้เหลืองเลยค่ะ เดี๋ยวไฟอ่อน กระเทียมเจียวแล้วก็พักไว้ก่อนเนาะค่ะ เจียวกระเทียมแล้วบัดนี้เฮาก็สิมาตำเครื่องต่อเลยเนาะค่ะ ก็มีรากผักชี พริกไทย แล้วก็กระเทียมค่ะ ตำสามสหายค่ะให้ละเอียดเลย เพื่อสิเอาไปผัดกับหมูเนาะค่ะ หอมแดงสับละเอียดด้วยจ้า บัดนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดใส่สาคูเนาะค่ะ ใส่น้ำมันไปแล้วเปิดไฟบ่พอกลางๆอย่าแห้งค่ะ ผัดสามสหายก่อน สามสหายก็คือกระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกไทยนะคะ ผัด โอ้ยหอมค่ะบัดนี้ หอมดีแล้ววันนี้ก็ใส่หมูด้วยค่ะ หมูบดลงหมูสับเอียงก็ได้เนี่ย นี่ซื้อมาหนึ่งขีดค่ะใส่บดเลย ข้าวกับพริกขัวจนหมูสุกแล้วเนาะค่ะ หมูเริ่มสุกดีแล้ว ปรุงรสค่ะบัดนี้ใส่น้ำตาลมะพร้าว ซีอิ๊วขาว อย่าใส่เข้มคักด้วยค่ะ เดี๋ยวเราต้องใส่หัวไชโป๊อยู่ ให้กะสิผัดจนน้ำตาลมันละลายแล้วค่ะ หอมแดง หอมแดงที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นะคะที่เราสับละเอียดไว้เมื่อกี้ เฮาก็สิผัดจนสุกจนมันเข้ากันดีพุ่นเนาะ ผัดจนหอมแดงสุกแล้วเนาะ เข้ากันดีเรียบร้อย บัดนี้เฮาก็สิมาใส่หัวไชโป๊หัวไชโป๊นี่ซื้อมาจากตลาดเนาะค่ะ แบบสับ รสหวานเลยนี่เดี๋ยวชิมเบิ่งกัน เอาแบบเข้มก็ได้เลยค่ะแต่ว่าต้องไปล้างน้ำก่อน เพราะว่าใส่ ใส่ที่เฮาสิใส่นี่มันต้องหวานนำเนาะ โอเคค่ะใส่ ผัดให้เข้ากันดีๆบัดนี้ บัดนี้สุดท้ายก็ใส่มะเขือดินค่ะ มะเขือดินนี่ปั้นเองนะคะ แนะนำว่าให้เอามะเขือดินใหม่ๆสดๆที่เฮาปั้นเองนะคะมันสิแซ่บค่ะ ใส่สาคูก็แล้วแล้วเฮาก็สิพักปล่อยไว้ให้เย็นก่อนเนาะค่ะ บัดนี้เฮาก็สิมาผสมแป้งสาคูเนาะค่ะน้ำเดือดๆนี่แหละ สาสาคูต้นเด้อค่ะเนี่ยใส่น้ำร้อน ใส่แป้งสาคูมันสำปะหลังลงไปผสมกันเลยเด้อค่ะอันนี้เฮาสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ใส่เครื่องถ้วยคือกันเลย ใส่ย่างละเครื่องถ้วย ให้ปริมาณส่ำกันเลยบัดนี้ก็คน ให้เข้ากัน เรียบร้อยแล้วค่ะ พอคนเข้ากันแล้ว เฮาก็มา มาจับเบิ่งค่ะว่ามันพอสิปั้นได้บ่ นะคะพอดีเลยค่ะ ก็สิมาปั้นเนาะค่ะ แบะออกจั่งซี้แล้วก็เอาใส่ใส่ ถ้าใส่เหลือเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้เนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ปั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ บัดนี้เฮานำไปนึ่งเนาะค่ะ ตั้งหม้อค่ะบัดนี้ใส่น้ำใส่ใบเตยนำเด้อค่ะ มันจั่งหอม เอาใบตองฮองค่ะ ทาน้ำมันนำ บัดนี้เฮาสิมาเบิ่งตอนที่มันสุกแล้วเนาะค่ะ สุกแล้วเนาะค่ะ นึ่งบ่โดนดอกแค่สิบห้านาทีก็โอเคแล้ว บัดนี้เฮาก็สิเอาน้ำมันทานะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำมันที่เฮาเจียวกระเทียมล่ะค่ะ พอค่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิใส่จานเสิร์ฟเลยเนาะค่ะ แล้วแล้วพี่น้องมากินนำกันเด้อบัดนี้ สาคูใส้หมูจ้ะ หรือว่าสาคูแท้ล่ะ สาคูต้นเนาะ กินกับผักสลัด กินกับผักชีซะล่ะ แซ่บแซ่บเหนียวเหนียวนุ่มนุ่ม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน